กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมื้อนี้ ได้ต้มวุ้นเส้นต้มเส้น ใส่น่องไก่ ใส่น่องไก่แล้วก็ใส่หมูยอพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วนี่ ฮ้อนหุ่นๆเลยแต่ว่าเส้นมันเป็นเส้นใหม่พี่น้อง วุ้นเส้นรุ่นใหม่เป็นเส้นแบนๆพี่น้องเนาะห้วยๆอยู่เห็นบ่ เดี๋ยวสิกินหมดแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาทั้งไก่ทั้งไก่ก็มากินนำกัน พู้นนะ ต้มง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆมาเด้อมาเด้อ เอาก่อนอื่นก็ฝากจักหน่อยพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเขาพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆมามามา หอม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บ่ได้ต้มให้เบิ่งพี่น้องซื้อมาต้มเองเด้เนี่ย โอ้ คือต้มเส้นสมัยก่อนเลยพี่น้อง เขาเจ้าใส่เลือดใส่หยังนั่นนี่ผมบ่ได้ใส่พี่น้อง มันคือเส้นก๋วยเตี๋ยวไหมพี่น้อง เส้นแบนคือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไหม จะเป็นวุ้นเส้นด้วยนะ ฮ้อนไหมพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย อากาศก็ฮ้อน ต้มเส้นก็ฮ้อน มาโอ้ยเข้ากันดี อากาศร้อนครับพี่น้อง ซดน้ำมีแฮงครับพี่น้อง โอ้ย คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยไปแล้วพี่น้อง ต้มเส้นเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยากได้เฮ็ดเองสนุก เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เมนูต้มเส้น ใส่น่องไก่ ใส่หมูยอ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บอีหลี ผู้ใดอยากก็ไปจัดเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลย ก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง เราไปเบิ่ง เปิดเบิ่งตัวอย่างเขาเจ้าก็มีเยอะแยะเดี๋ยวนี้พี่น้อง เอา สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมชาแนลต้องจากลาก่อนน้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเบียด ร่ำๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมชาแนลจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ